กินสิเร็ว
โอ้ เอาหนุ่มเปลี่ยนไปนะไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ย
ครับ อะไร เอ้ยหนุ่มอยู่นี่เล่นกูแล้ว
แล้ว
ไม่เผ็ดโอ้ลืมบอกว่าไม่เผ็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทัน
ไม่ทัน นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก
อ่ะแล้วเข้าซีนให้หน่อย
เอาแล้วเหรอ
เข้าแล้วเหรอ
ฮะ โอ้
พูดอะไร
อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้
<laughs> เร็วๆเร็วๆแต่กล้องสายเลี้ยวอ่ะครับ
อะไร
ชื่อร้าน
จะสั่งก็สั่งครับ
จะสั่งก็สั่งนะครับน้องหนุ่ม
มาดิ ครับผม
พนักงานอากาซ่า ต้องบอกว่าเคยเลยยังเป็นอยู่
เป็นอยู่
อ๋อยังรักษา
เป็น ยังรักษาไปอยู่เป็นอยู่ครับเป็นอยู่ครับ
สถานะอยู่ใช่ป่ะ โอเคเพราะนั้นมือนี้ฟรีใช่ป่ะ
<laughs> ใจเย็นนะพี่
รักษาสถานภาพ
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เป็นไงบ้างสบายดี
เนี่ยก็สบายดีครับช่วงนี้ก็เปิดมาก็ไม่คิดว่ามันจะได้ผลตอบรับดี
ใช่ไหม
เอาเหรอ
ขนาดนี้
ก็มันคือไม่กลับไปทำงานแล้ว
กลับ
อุ้ย
อ๋อ
ยังกลับอยู่ครับ
เฮ้ย นางเป็นผู้ชายคนเดียวนะที่เหลืออยู่บนเวทีโชว์อากาซ่านะ นางเป็นตัวท็อปนะนางหล่อนะ ใช่ไหม
มันไม่มีใครมา
มีคนเดียวนอกนั้นเป็นผู้หญิงหมด
ไอคนที่โหนสลิงอ่ะเก่งเลยเชียว
เขาเสื้อ เอออันนี้แหละคนของสลิงนี่ราคา
ฮะ ก็ปกติจะเห็นแบบ
วันเดี๋ยววัน
ไส้แตกแล้วนะตอนนี้ไส้แตกแล้วเพราะอวยไปแล้ว
ตอนมืด อวย
ไส้แตก
แล้วมีอะไรบ้างเนี่ยเมนู
เมนูก็จะมีอันนี้หมูแดดเดียวครับเป็นเมนูแนะนำ
อันนี้อร่อยนะ
หมูแดด
ครับผม
อันนี้อร่อยอร่อยกินอยู่ก็อร่อย
เดียวอันนี้ดี
หมูแดดเดียวครับอันนี้ทางร้านก็หมักเองป้าเขาจะเป็น
ใช่แล้ว
อ๋อ
คนหมักให้
อ๋ออ่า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 
ครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นกะเพราหมูสไลด์อันนี้
อืม
เมนูนี้จะออกดีมาก
หรอ
ดีมากดีมาก
อือ สไลด์ลงมาเลยอ่ะ
อะไรลงไปเนี่ย
ข้าวหน้าหมูทอดอันนี้ก็
ไหนมาชิมนี้
เมนูแนะนำร้านเหมือนกัน
เยอะไปป่ะ
คุณแม่มา
เหมือนหิวนะฮะ
คุณแม่ ขอกินหน่อย
ครับ
ขอกินหน่อย
มีบัตรผู้สูงอายุไหมครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเมนูใหม่
อืม
เนื้อเสือร้องไห้
อืม
ครับผมอันนี้
คนที่ชอบกินเนื้อเนาะ
ก็อร่อย อืม
เลือกมาผม
สำหรับคนที่ชอบกินเนื้อ
ว่า ด้วยชอบเนื้อด้วย แล้วเมนูข้าวผัดก็จะมีครับก็เลือก
อืม
เนื้อสัตว์เองได้ก็จะมีแหนมมีกุ้งมีไก่
ข้าวผัดกุ้ง
ครับผมแล้วก็
ข้าวผัดกุ้งสะดุ้งเมือง
หมูร้านนี้ก็จะเป็นเน้นเป็นหมูสไลด์อย่างเดียวไม่มีหมูชิ้น
นี่อร่อยนะเนี่ย
อันนี้ข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนม
แหนมด
ครับยังไม่หมดครับเมนูยังไม่หมดเดี๋ยวมาอีกครับ
ี ยังไม่หมดยังไม่หมดนะ
อ้างเลยครับ
ยังไม่หมดเลย
เอ๊ะแล้วตอนนี้มีแฟนยังอ่ะ
ครับ
อากาซ่าปิดปุ๊บก็คือมีโปรเจกต์เลยก็คืออยากจะทำคุยกันกับป้ากับพายเลยใช่ไหม
ไม่ครับตอนแรกก็
หรือว่าก่อน
ยังว่างอยู่ครับก็ยังคิดว่า จะเอาไงต่อดีก็พอดีมี
ฟินฟิน
เงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งก็เลย ลองมา เสี่ยงดูกับ เหมือนกับ ตั้งหลักก่อน
อ๋อ
ตั้งหลักนะครับผม
ตกลงมีแฟนยังอ่ะ
อุ๊ย
เมนูหลักๆ5กะเพรานี่ครับต้องยกให้พ่อครัวคนนู้นเลยครับ
กะเพราอร่อยมาก
ลุงผมครับ
คุณลุงไม่เป็นไรครับคุณลุงครับ
อร่อยค่ะ น้อยชิมไหมสไลด์หมู หมูอันนี้เนื้ออันนี้หมู
อ๋อ
หมูสไลด์
หล่อครับลุงผมก็ ฮอตมากสมัยหนุ่ม
เออดูหล่อกว่าหลานเยอะเลยลุงหล่อเลยขนาดนี้
ใช่ไหม
เดี๋ยว
ๆ <laughs> น้ำ
จะทำข้าวผัดโชว์อันหนึ่ง
ใคร
เออให้พี่ตุ๋ยทำ
ได้ได้ครับได้ครับ
เอ ย
โยนครัวให้เลย
นะฮะข้าวผัดโชว์
อุ้ยอันนี้
ครั้งที่แล้วไปทำให้พี่กิฟต์น้ำปั่น
ใช่เห็นแล้วผมติดตามดู
ใช่
ปั่นกล้วย
อยู่เหมือนกัน
โอ้ยติดตามใช่ไหม
ติดตามดูอยู่เหมือนกัน สรุปกินได้ใช่ไหมฮะ
หาได้ healthy
กินได้นะ
ยังอร่อยเลย
นี่อย่างอร่อยเลย
เออ อร่อย healthy healthy ไม่หวานไม่หวาน
ลองชิมดู
ชัวร์นะไม่เอาแบบว่ามือพองไม่เอานะอันนี้น้ำปลา
อ่า
น้ำตาล
อ่าอันนี้
อันนี้ก็จะเหมือนกัน
โอเค
ซอสเหมือนกัน
เราเปิดเตาแก๊ส
อ๋อเปิดเตาแก๊สเปิดไม่เป็นด้วยโอ้ตายแล้ว
เปิดยังไงวะเปิดดิ
ตายแล้ว
เดี๋ยวแม่งระเบิด
อะไร ให้ลุง
เปิดเลยครับลุงครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุงครับจะกินได้หรือเปล่า
ไม่เคยเห็นพี่ตุ๋ยทำกับข้าวเหมือนกันครับเพิ่งเคย
ไม่เคยเห็นใช่ป่ะ
ตั้งแต่ทำงานมาก็เพิ่งเห็นนั่นแหละ เราถอยออกมาได้ไหม เอาเลยพี่เอาเลยพี่
ทำได้ มีเสียงบอกว่าทำได้ ใส่อะไรก่อนวะ
อยากได้ไข่กรอบครับ
มาข้าวลง
ครับข้าวครับ
โบบาย
โอ้เลยนะฮะ
โบเลยโบเลย โอ้นี่ไม่ได้ทำมานานแล้วนะ นี่ทำตอนอยู่แบบอยู่ที่นู่นออสเตรเลีย
นี่
บอกชื่อร้านน้องตุ๋ยด้วยค่ะ
จะสั่งก็สั่งครับ
ร้าน
อันนี้จะแดกก็แดก
จะแดกก็แดก
ได้เลยนะ
อันนี้ไม่ต้องลง แล้วข้าวผัด
ชื่อร้านก็
มันต้อง
สั่งก็กลับไปสั่งกันแล้ว
ให้แห้งๆร่วนๆหน่อย
ครับแห้งๆครับ มีเขย่าด้วย ซอสหอย
ซอสหอย
ข้าวไหม้ <laughs> ดูข้าวไหม้
ไฟมันร้อนจังวะ
ไฟแรง
อาหารเกาหลีเคยกินว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ ข้า
ไอ
วมันจะไหม้นิดนึง
บีบึงบับอ่ะ
ไปดิมบับ
เอามาลงมา
ได้ครับผมใส่เลยนะฮะ
โอเค
ครับผมจาน
อาจารย์มาเลย
จากร้านอะไรนะครับ
จะกินก็กินครับทานก็ทาน
จะกินก็กินย้อนกลับไปตะเกีย
จะแดกก็แดก
จะแดกก็แดกให้เขาชิมหน่อยนะ
บอกใครด่าบอก ไล่ออกตัดเงินเดือน
<laughs> เออดีว่ะ
บอกไม่อร่อย
เฮ้ยดูดี
เทสหน่อยครับ
โอ้ยเดี๋ยวพี่ลุกก่อนละกัน
เอ้ยแป๊บหนึ่งครับ
หรอ
ได้
โอ้
โอเค
นี่ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม
นุ่มๆนุ่มๆเลยฮะกลัวกินไม่ได้
ต่อม
ใส่ตลอดไปนิดเดียว
กูยาพิษกู
กลัวกินไม่ได้โอเค
ใส่อะไรมาบ้างใส่อะไรมาบ้าง
ตะกี้ดูให้กูด้วยนะ
อืม
ดอกใส่ตลอดไปนิดเดียวเอง เป็นไงบ้าง
ไงบ้างครับ
พูดดีๆนะ
เออพูดดีๆนะพูดดีๆนะ
<laughs> พูดดีๆว่า
ไม่ให้ออกใช่ไหม
<laughs>
โอเคอยู่โอเคอยู่แต่แบบจืด
โอเคใช่ไหม
โอเคอยู่คือ
แปลว่าไม่โอเค
ๆไม่ มันจืดๆไงมันไม่ได้แบบ
เป็นแบบข้าวผัดคลีน
ข้าวผัดเด็กข้าวผัดเด็ก
ข้าวผัด
อันนี้ก็ตาเธอตาเธอชิม
ลองบ้างนี่
เจ้าของร้านชิม
แต่ไอข้าวล้วนข้าวอะไรอย่างงี้อยู่นะได้อยู่
เจ้าของร้าน ความล้วนของข้าวใช่ไหมคะ
นี่ความรู้ของข้าวเป็นไงล่ะ
เนี่ยดู
เฮ้ยเอาแมสออกด้วยเดี๋ยวกินในแมส
เป็นเม็ดเป็นเม็ด
กินสิเร็วๆ กินสิเร็วๆ
มะม่วงลวก
ขจุประทัดครับ
เฮ้ย
เป็นไง
เห็นไหมถูกป่ะ
เห็นไหม
โอเค
ชิมชิม
จีนเลยแหละ
หันมาฝั่งนี้เด้
ลุ้นอยู่
หันหน้ามาฝั่งนี้
หันหน้ามาฝั่งนี้
โอเค
ครับผม
กระพริบตาก่อนนะ
อร่อยแต่มันไปนิด
เข้าใจแล้วเข้าใจกูเห็นไหมมึงเข้าใจเดียวกับกูว่า
เผื่อ แป๊บนึง เล่นอะไรเผื่ออากาซ่าเปิดบ้าง นะฮะใช่มันจะเหมือนไหม้แต่ไม่ไหม้
ไม่จริงๆ อย่างนี้จริงๆมันกลิ่นหอมอยู่
ไม่ ไหนเราชิมแบบ original ดิ
หอมเลยแหละ
ไม่เหมือนกัน
แต่อันเป็นเม็ด
ร้านนี้ก็รับคนละครึ่ง
อืม
โครงการเขาโครงการหมดใช่ไหม
ล่าสุดก็เราชนะเรารับหมดครับ
เรา ชนะ
แล้วก็
นางตามพี่
อีกอย่างหนึ่งไม่ได้
ให้นางกิน
ทางร้านมีบริการส่งเอง ก็คือ inbox เข้ามาในเพจได้ หรือติดต่อทางเฟซนักกีตาสาลี
เราจะชิมหมูอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็สุภชาติสาลีก็ได้ครับ
อันนี้ร้องไห้
วันหนึ่งก็รอบแรกเริ่มต้นที่ 11 โมงครับผมถ้าออเดอร์เยอะเราก็จะเลื่อน อีกรอบหนึ่งเป็นเที่ยงครึ่ง
อืม
แล้วก็จะถัดไปทุกชั่วโมงครับ
อืม
ทุกชั่วโมงก็คือบริการส่งฟรี ครับผม
แต่เป็นรอบใช่ไหม
ใช่ครับแต่เป็นรอบ
ไม่ได้ส่งฟรีตลอดชอบกินกะเพรา
สั่งได้ครับสั่งได้ก็คือแบบ
พัทยาส่งไหม
พระยาส่งไหม
ได้ครับไปส่งได้ครับได้ครับเอารถมารับผมด้วยนะ
จะสั่งก็สั่ง
เออ
นะฮะ
สั่งแล้วก็ไม่ส่งไง
เออแค่นั้นเอง
เปลี่ยนที่ร้านนะ
เห็นบ่นตั้งแต่ EP แล้วนะคนเนี้ย ครับผมไม่เป็นไรครับ เห็นมันแดงๆไว้ก่อนครับผมครับผมโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ